ประโยชน์ของการครอบแก้วคืออะไรนะคะ การครอบแก้วเนี่ยมันเป็นการดูดแก้วสุญญากาศ แต่ว่าเราไม่ได้ใช้ระบบสุญญากาศนะ เราใช้ไฟในการแบบดันอากาศออก แล้วก็เป็นการสุญญากาศด้วยไฟ เป็นสูตรธรรมชาติเลยนะคะ แล้วก็เดินตามเส้นลมปราณต่างๆ อ่ะเดี๋ยวหมอขอพูดเส้นลมปราณหลักที่เราชอบครอบแก้วนะคะ ก็คือแผ่นหลัง แผ่นหลังของเราเนี่ยจะมีเส้นลมปราณสำคัญหมอจะพูดอยู่ 2 เส้น เส้นแรกก็คือเส้นแกนกลาง แกนกลางไขสันหลังของเรา เราจะเรียกว่าตูไหมเส้นลมปราณตู เส้นลมปราณนี้จะเป็นเส้นลมปราณแห่งพลังหยางไว้พูดเรื่องนี้เหมาะมากๆกับระบบภูมิคุ้มกัน เพราะว่าเส้นลมปราณตูไหมเนี่ยจะเหมาะกับคนที่เป็นภูมิแพ้แล้วก็เส้นลมปราณกระเพาะปัสสาวะจะอยู่ขนานนาบเป็น2เส้นขนานนาบกับไขสันหลังของเราอีกทีหนึ่ง อ๋อขอบคุณมากๆนะคะ <laughs> ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเราอะเป็นภูมิแพ้หรือว่าเรามีการปวดเมื่อยคอบ่าไหล่การครอบแก้วเนี่ยจะเป็นการกระตุ้นหนึ่งก็คือช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดพลังชี่เส้นลมปราณพลังหยาง เส้นลมปราณกระเพาะปัสสาวะเนี่ยก็เป็นเส้นลมปราณพลังหยางเส้นลมปราณตูไหมก็เป็นเส้นลมปราณพลังหยางทำให้ร่างกายของเราอบอุ่นขึ้นเป็นการกระตุ้นภูมิคุ้มกันเพราะฉะนั้นอย่ารอให้เราเป็น แบบไม่ใช่แค่ปวดเมื่อยแล้วมาครอบแก้วนะคะแต่ว่าใครอยากมาเสริมภูมิคุ้มกันน่ะก็สามารถมานวด แผ่นหลังของเราด้วยแก้วได้